เดือดแล้วครับพี่น้อง เอ้ย ต้มอึ่งครับ มันจะได้ต้มกินง่ายครับ ปีหนึ่งจะได้กินเทื่อหนึ่งครับพี่น้อง ไข่สุดโตแล้วครับพี่น้อง ท้องไข่ยังป่องแป้งอยู่ มากินกับพรานปอมครับพี่น้อง ซิมมันก่อน โอ้ ได้แล้วครับพี่น้อง มาพี่น้อง หลังจากต้มแล้วแล้วครับพี่น้อง อายทวนๆ ครับ ซิมมันก่อนครับพี่น้อง โอ้ คัก กินกับต้มอึ่งกับพรานปอม นี่ครับพี่น้อง ตัวใหญ่ กำลังฮ้อนๆ เลยครับพี่น้อง โอ้ย แซ่บครับพี่น้อง ก่อนสิไปหน้ามาหลังกะไหว้อ้อยอคู่จักโบกก่อนพี่น้อง กินเบิ่งจักตัวสองตัวแล้วครับพี่น้อง เพราะท้องผม <laughs> บ่ได้กินโชว์นะครับ ว่าการกินเหล้ากินน้อยๆ พอเป็นยาแล้วพี่น้อง แต่หมู่มาหาต่อกันจะลืมบ้าน การกินเหล้ากินเป็นมันกะม่วน หน้าก็นวลอยู่เลย หลงยิ้มอยู่บ่เซา พี่น้อง นี่เบิ่ง โอ้ ไข่พี่น้องเอ้ย ฮ้อนๆ เห็นบ่พี่น้อง ไข่ โอ้ ฮ้อนพี่น้องเอ้ย ฮ้อน โอ้ เบิดเท่านั้นพี่น้องเอ้ย โดนเทื่อปีหนึ่งจะได้กินนะครับพี่น้อง ฝนตกนะครับ มันจะได้กินง่ายๆ เอาพี่น้องมากินต้มอึ่งนำกัน แซ่บๆ โอ้ ใบมะขามผสมดีขนาด แม่ไข่ครับ โอ้ สุดขนาดพี่น้องเลย ไข่ครับพี่น้อง โอ้ จ้ำไงพี่น้อง ยังไงกินเบิด ไข่มันขนาดพี่น้องเลย ขออนุญาตใส่มือครับพี่น้อง ขอโทษผู้ใดเพิ่นบ่กินอึ่งนำเด้อครับพี่น้อง ของกินแซ่บแล้วแต่ผู้มักเนาะ โอ้ แซ่บพี่น้อง